มะนะก็คือคำ สั่งสอนของพระพุทธเจ้า ฟังธรรมก็คือฟัง คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติธรรมก็คือ ปฏิบัติตาม ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนให้ละความชั่วทั้งปวง ให้ทำความดี ทุกอย่าง ให้ชำระจิตของตน ให้ขาวรอบให้ผ่องแผ้ว ละความชั่วทั้งปวงด้วยศีล ทำความดีคือกุศล ให้ถึงพร้อมด้วยสมาธิ ชำระจิตของตนให้ขาวรอบให้ผ่องแผ้วด้วยปัญญา ปฏิบัติก็ปฏิบัติตามนี้แหละละบาปทั้งปวง ด้วยศีลเนี่ย ศีลนี่เป็นความงามภายใน ความงามที่ไม่รู้จักเสื่อม ความงามที่มั่นคงที่ถาวร ความงามที่เป็นอมตะ นะ เรียกว่างามในเบื้องต้นก็คือศีล อาทิกัลยาณัง งามในเบื้องต้นก็คือศีล ขณะที่เรานั่งปฏิบัติเนี่ยศีลของเราก็บริบูรณ์ ถ้าเราไม่ปฏิบัติศีลเราจะไม่บริบูรณ์ใช่ไหม เมื่อเรารวมกายใจเป็นอย่างเดียว นั่งเป็นกายเดียวใจเดียวนั่นแหละศีลเราก็บริบูรณ์ ความ สำรวมกาย วาจาใจให้เรียบร้อยชื่อว่าศีลใช่ไหม รวมกายรวมใจให้เป็นอย่างเดียว ศีลก็อยู่ที่กายที่ใจเรานี่อยู่ที่ตาที่หูที่จมูก ที่ลิ้นที่กายที่ใจเรา น่ะศีลจะบริสุทธิ์ได้เราต้องสำรวม ต้องปฏิบัติเนี่ย นะ งามในเบื้องต้นนี่เรียกว่างามในเบื้องต้นก็คือศีล เด็กมีศีลก็งาม วัยรุ่นมีศีลก็งาม น่าคนแก่มีศีลก็งาม ผู้หญิงมีศีลก็งามผู้ชายมีศีลก็งาม น่าเขาเรียกว่างามในเบื้องต้น งามในท่ามกลางก็เรียกว่าสมาธินะความ รักษาใจมั่นชื่อว่าสมาธินะใจตั้งมั่นเป็นกายเดียวใจเดียว นั่งก็มีสติรู้กายรู้ใจ เนี่ยทุกดับเลย นะนี่คืองามในท่ามกลาง มัชเชกัลยาณังงามในท่ามกลางก็ได้แก่สมาธิ อันนี้ก็เรียกว่าสัมมาสมาธินะสมาธิก็มีสองอย่าง คือมิจฉาสมาธิกับสัมมาสมาธิ มิจฉาสมาธิเรื่องพวก สมาธิพวกไสยศาสตร์ พวกวิทยาศาสตร์นะมันทำสมาธิเพื่อ เบียดเบียนคนอื่นเพื่อทำลายคนอื่นเพื่อฆ่าคนอื่น เรื่องมิจฉาสมาธิไงพวกไสยศาสตร์ต่างๆน่ามันเสกตะปูเข้าท้องคนเสกหนังเข้าท้องคน ใช่ไหมเสกใบเม็ดโกนเข้าท้องคนเนี่ย น่าเขาเรียกว่ามิจฉาสมาธิพวกนี้ น่ามันได้ถึงขั้นสมาบัติ8แล้วพวกมิจฉาสมาธินี่ ได้เป็นพรหมเป็นอรูปพรหมเลยมีฤทธิ์มีเดชเหมือนกันพวกนั้น เรียกมิจฉาสมาธินะสมาธิที่เป็นฝ่ายบาปนะฝ่ายฆ่าฝ่ายล้างผลาญ ฝ่ายเบียดเบียนผู้อื่นนี่ นะ ส่วนสัมมาสมาธิสมาธิภายในเนี่ย นะสมาธิที่ประกอบด้วยวิตกวิจารปิติสุขเอกคตา เรียกว่าสัมมาสมาธินะสมาธิที่จะบรรลุมรรคผลนิพพาน สมาธิกายเดียวใจเดียวพูดได้ทำการงานได้ขับรถได้ น่าเนี่ย เรียกว่าสัมมาสมาธิกำหนดรู้รูปรู้นามรู้กายรู้ใจ น่าเรียกว่าสัมมาสมาธินะ คืองามในท่ามกลาง นะ มัชเชกัลยาณังเนี่ยสมาธิภายใน นะเป็นสมาธิที่ไม่เสื่อมเป็นสมาธิที่มั่นคงที่ถาวร เป็นสมาธิที่กำจัดทุกข์ได้นะดับกิเลสได้ นะ เนี่ยพระเจ้าให้ปฏิบัติสัมมาสมาธิสมาธิภายใน นะ เพื่อละบาปละกิเลสนะเป็นไปเพื่อความสุข ฝ่ายเดียวสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้าด้วย นะ งามในที่สุดเรียกว่าปริโยสานกัลยาณัง ก็คือตัวปัญญาปัญญารู้ทุกข์รู้เหตุเกิดทุกข์ รู้ความดับทุกข์รู้วิธีทำทุกข์ให้ดับเนี่ย ปัญญาภายในก็เรียกว่าโลกุตตรปัญญา นั่งก็มีสติรู้กายรู้ใจปะแปลว่าตัวยาแปลว่ารู้ รู้ทั่วตัว นะ รู้พร้อมเนี่ยทำใจเป็นปกติอย่างนี้ปกติก็คือศีลไง อย่าไปกดอย่าไปข่มทำใจให้สบาย ไม่ใช่สบายใจก็เล่นไปทั่วตัวนะ นี่คือตัวปัญญาปัญญารู้ตื่นทั่วตัวนี่อย่าไปกดอย่าไปข่ม นะปัญญาก็เป็นกลางกลาง นะมันก็ว่างอยู่ว่างจากความโลภความโกรธความหลงนะว่างจากตัวว่างจากตน นะไปใจไม่สบายใช่ไหม เนี่ยคือตัวปัญญาปัญญารู้ทุกข์ ร่างกายเป็นก้อนทุกข์ใช่ไหมมันเกิดมาก็เพื่อแก่เพื่อเจ็บเพื่อไข้เพื่อตาย มีตาก็เป็นโรคตาย นะมีหูก็เป็นโรคหู มีจมูกก็เป็นโรคจมูกมีลิ้นก็เป็นโรคลิ้นมีปาก มีฟันก็เป็นโรคฟันโรคปากเลย มีกายก็เป็นโรคกายนะโรคขี้ทูดขุดถังโรค สังคังอะไรต่างๆโรคผิวหนัง นะนี่เป็นรังของโรคอย่างในร่างกายนะ น่า เป็นรังของทุกข์นะ มีกายอย่าหมายว่าจะได้สุขก็จะไม่มีสุขหรอกร่างกายนี่ก็จะ นั่ง5 นาที 10 นาทีก็ปวดแล้วใช่ไหมปวดตูดปวดก้นใช่ไหม ปวด มีแต่ทุกข์ร่างกายเข้าใจไหม น่า เป็นรังของโรคเข้าใจไหมมันเสียดแทงโรคเรียกว่าเสียดแทง นะ มีไส้ก็เป็นโรคไส้นะ มีตับก็เป็นโรคตับไม่ใช่หรอใช่ไหมมีปอดก็เป็นโรคปอด นะ มีไตก็เป็นโรคไต นะ นี่เป็นรังของโรคใช่ไหม นะ มันเกิดมาเพื่อเป็นโรคในร่างกาย นะ ไม่มีความสุขหรอกร่างกาย นะ มันเน่ามันเหม็นใช่ไหมไม่อาบน้ำวันนึงก็เหม็นเน่าเลยใช่ไหม อย่างเราไม่แปรงฟันสักวันนึงมันเหม็นเน่าเลยไหม นะ ไม่อาบน้ำสักวันสองวันนะ เหม็นเน่าร่างกายนะ นะสรีระยันตัง นะ รถยนต์ ชีวิตเนี่ยร่างกายเนี่ยคือรถยนต์ชีวิต สรีระยันตังจะตุจักกังมีสี่ล้อไหมเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวยืนเดี๋ยวเดินเดี๋ยวนอนใช่ไหมนวัตทวารังมีท่อไอเสีย9ท่อนะใช่ไหม ตาสองหูสองนะตาก็หลั่งขี้ตานะ หูก็มีแต่ขี้หู นะไม่หลั่งขี้หูจมูกก็มีแต่ขี้มูกนะ นะ ปากก็มีแต่นะขี้ปากขี้ฟันเอาไว้นะ เนี่ยก็เรียกว่า ท่อไอเสียเนี่ยข้างบนมีตั้ง7ใช่ไหม8 9ข้างล่างนะ นะ ทวารหนักทวารเบา มี9ท่อนะใช่ไหม ข้างบนได้7ท่อเลยนะ แล้วก็ทั่วร่างกายทุกรูขุมขนเองนะนับไม่ถ้วนนะ เป็นล้านล้านรูเลยรูขุมขนเรา มันคายขี้ขี้ไข่ ก็ขี้เรานี่แหละที่เรากินข้าวกินน้ำกินอาหารเข้าไปใช่ไหม นะกินผักกินผลไม้เข้าไปก็คายขี้มา